มาติดตามการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะช่วงสถานีระหว่างสถานีอิสรภาพและสถานีสนามชัยซึ่งถือเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะคะและยังเป็นเส้นทางใหม่ที่เชื่อมฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีเข้าด้วยกันค่ะเริ่มการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะส่วนมาถึงตอนนี้แล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานของคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
ขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ตรงจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะที่ความลึกกว่า สามสิบ เมตรนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะระหว่างสถานีท่าพระและสถานีสนามชัยค่ะซึ่งขณะนี้นะคะอุโมงค์แห่งนี้ค่ะถูกก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจอุโมงค์บริเวณจุดเชื่อมต่อช่วงสนามชัยท่าพระพบว่าตัวอุโมงค์มีความลึกที่สุดจากพื้นดินเกือบ สี่สิบ เมตรหรือเทียบเท่าตึก สี่ถึงห้า ชั้นขณะที่จุดกึ่งกลางแม่น้ำมีความลึก สามสิบ เมตร แปดสิบหก เซนติเมตรโดยใช้หัวรถเจาะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและเป็นอุโมงค์คู่รางเดียวมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน ห้าจุดเจ็ด เมตรและภายนอก หกจุดสาม เมตรความยาว สองร้อย เมตรด้านผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.บอกว่าอุโมงค์ลอดรถไฟฟ้านอกจากเชื่อมโยงการเดินทางของประชาชนให้สะดวกมากขึ้นแล้วสถานีสนามชัยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งพระบรมมหาราชวังวัดโพและพิพิธภัณฑ์สยาม
คือในโครงการนี้นะครับท่าพระสนามชัยตัวนี้นะครับก็ เป็นงานของสัญญาที่สองนะครับปัจจุบันเนี่ยงานก่อสร้าง แล้วเสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลักก็คือ งานก่อสร้างงานโยธาโครงสร้างหลักนี้แล้วเสร็จนะครับปัจจุบันก็อยู่ในระหว่างการ ติดตั้งระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องกลนะครับซึ่งหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งสถานี เราวางแผนไว้ว่าจะเปิดเดินรถประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
นอกจากสถานที่ตั้งของสถานีที่มีความโดดเด่นแล้วการตกแต่งสถานีสนามชัยยังถูกออกแบบตกแต่งโดยศิลปินแห่งชาติใช้สถาปัตยกรรมไทยเพื่อให้กลมกลืนกับประวัติและความเป็นมาของการตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งรฟม.เชื่อว่าจะเป็นอีกแลนด์มาร์คสำคัญที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกมาก
ที่ท่านทราบดีครับว่าแหล่งตรงนี้นะครับเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่า ถ้าหากเราจะสามารถตกแต่งสถานีนะครับให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาหรือที่ต่างประเทศเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับซึ่งมีหลายตัวอย่างในหลายๆประเทศขึ้นมานะครับก็จะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในแง่ของการ เพิ่มความน่าสนใจกับสถานีแล้วก็รวมทั้งชักชวนให้ นักท่องเที่ยวอะไรต่างๆมาใช้บริการระบบขนส่งมวลชนที่นี่ครับ
อย่างไรก็ตามความคืบหน้าล่าสุดของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายสัญญาที่สองช่วงสนามชัยท่าพระขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งระบบไฟฟ้าเครื่องกลส่วนงานด้านโยธาคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละแปดสิบคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้สำหรับขั้นตอนตกแต่งสถานีจะใช้ระยะเวลา สอง ปีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประชาชนจะได้สัมผัสกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ทเวนตี้โฟร์ รายงาน